ทดสอบวาล์วน้ำนะครับ โดยการต้มน้ำ แล้วก็เอาตัวนี้หย่อนลงไป ดูที่ว่ามันจะเปิดไหมนะครับ น้ำเริ่มเดือดแล้วนะ ตัวนี้มัน 82 องศานะครับ หม้อต้มสุกี้ นี่นะครับ เปิดบ่ นี่น้ำเดือดแล้ว นี่ผมปิดหม้อนะครับ
ผัดเผ็ดเอียนบ่
ผัดบ่ ผัดรสเนาะ
ผัดกะผัด เปิด เปิด เปิดนะครับนี่ นี่ ตัวลูกยางมันดันลงมานะครับ ใช้ได้นะครับ เดี๋ยวรอกาวค่อยจะประกอบนะครับ โอเค เอาหยังมาตักวะ แบบถิ่มบ่วงไว้ให้นะ นี่ สดประธานเว้ย ต้มโคล้ง เหี่ยนเนอะ นี่ครับ วาล์วน้ำเปิด นี่นะ ลักษณะวาล์วน้ำเปิด ตัวโอริงจะดันลงมานะครับ นี่ สปริงจะขดเข้านะครับ นี่ เดี๋ยวรอมันเย็นสักพัก ตัวนี้ก็จะกลับขึ้นไป นี่ มันจะค่อยๆ ดันขึ้นนะครับ นี่ เห็นไหม นี่ นี่ ปิดแล้วเนี่ย นี่ โอเค ปิดสนิทนะครับ ใช้ได้ วาล์วน้ำโตโยต้า เครื่อง CA